โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้เราจะมาเก็บงานการซ่อมโดรนลำนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับด้วยความลำบากยากเข็ญ <laughs> ก็ฝากถึงเจ้าของโดรนลำนี้ด้วยนะครับว่าต่อไปก็ฝากดูแลน้อง ดีๆนะครับเพราะว่า ก็ น้อง ผ่านการรักษามาอย่าง อย่างประณีตนะครับอย่างใส่ใจทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวปัญหาจุกจิกยิบย่อยภายในเนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับมันมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นข้างในแต่ว่าผมจะเอาเฉพาะ เคสที่ผมได้พูดคุยเมื่อคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของ ขาตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน เรียบร้อยนะครับก็จะได้น้องก็จะได้ขาใหม่แล้วเรียบร้อยสามารถพับได้ โอเคปกติดีนะครับก็ ทั้งหมดเลยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เราจะมาทดสอบกันนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ วิธีการทดสอบของเราก็น่าจะไม่ได้ take off นะครับเพราะว่าน่าจะมีการ เชื่อมโยงบัญชี ตัว dji Fly ของตัวโดรนนะครับดังนั้นมัน น่าจะบินไม่ได้เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องก็พอนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ ทีนี้การเปิดเครื่องตัวนี้เนื่องจากว่ามันบินไม่ได้ดังนั้นเราจะดูเฉพาะตอนที่มันเช็คมอเตอร์ว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ตอนที่เปิดเครื่องนะครับลองดูนะครับอันนี้เราจะต้องดูให้ทันนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ อ้าว <laughs> ลืมใส่แบตเตอรี่ครับปะโถ อ่ะเราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ปกติกดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ เราจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูว่ามอเตอร์ของเรามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับว่ามันหมุนถูกต้องไหม อันนี้มันจะไวมากนะครับต้องรีบสังเกตให้ดี นี่แบบนี้นะครับ โอเคถ้าแบบนี้แสดงว่า work แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราน่าจะ take off ไม่ได้เพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกคือมันน่าจะติด บัญชี ระหว่าง ที่ที่ลูกค้าเขาล็อกอินโดรนตัวนี้อยู่นะครับจะต้องให้เขายกเลิกการเชื่อมต่อโดรน กับตัวบัญชี DJI Fly ตอนนั้นก่อนโดรนตอนนี้ถึงจะไป add เข้ากับ บัญชีอื่นได้นะครับดังนั้นอันนี้ผมก็จะไม่ไม่ ไม่เชื่อมเชื่อมต่อละกันนะครับก็แค่จะดูคร่าวๆแบบนี้ว่า กล้องมันโอเคไหมนะครับนี่แบบนี้ วิธีการตรวจสอบก็คือเราก็จะจับกล้องมาแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อนนะครับ โอเคแบบนี้ ปั๊บ หรือว่าให้มันแสดงทั้งโฟกัสทั้งภาพเลยแล้วกัน อ๋อไม่ได้ได้แค่ auto focus โอเคไม่เป็นไร แบบนี้นะครับแล้วก็ดูว่า gimbal ปกติไหมแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ก้มเงยแบบนี้ แล้วก็ซ้ายขวานะครับซ้ายขวา โอเคนะครับทุกอย่างก็ปกติดี ส่วนมอเตอร์เนี่ย ตอนที่เราเปิดเครื่องมันก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เห็นไหมครับว่ามันไม่สามารถ take off ได้เพราะว่า มัน ต้องล็อกอินด้วยนะครับ ก็ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดู จี พี เอส แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านมันไม่มี จี พี เอส เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกว่ามันจะรับ จี พี เอส ได้ไหมนะครับ ก็โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จี พี เอส ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รับได้สี่ดวงนะครับอย่างที่เห็นในภาพ อันนี้คือเราอยู่ในบ้านด้วยนะครับอ่าตอนนี้เหลือศูนย์ละเพราะว่าเรากลับเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้เราออกไปหน้าบ้านเนี่ยก็รับได้หลายดวงนะครับก็ถือว่าปกติแล้วเรียบร้อยนะครับตัว ไอ เอ็ม ยู โมดูลตัวนี้ กล้องก็โอเคแล้วนะครับปกติ gimbal ปกติทุกอย่างปกติแล้วเรียบร้อยส่วนมอเตอร์ตัวนี้เราน่าจะ take off ไม่ได้นะครับเพราะว่า มัน take off ไม่ได้ เราจะต้องล็อกอินอะไร หลายๆอย่างด้วยนะครับตัว DJI Fly นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดเลยแล้วกันปั๊บ ปั๊บ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับการซ่อม DJI Mini สาม ลำนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปแนวทางการซ่อมไว้ เป็นท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้กลับเข้าไปก่อน จริงๆผมมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ชมคุยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมแยกเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปว่าแนวทางการซ่อมโดรนลำนี้เนี่ย เราต้องทำอะไรมันยังไงบ้างนะครับ จริงๆโดรนลำนี้ตกมานะครับตกมาจนค่อนข้างแรงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อหลายส่วนด้านใน มีอยู่ประมาณ สามสี่ ปัญหาได้นะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าผมจะหยิบมาพูดเฉพาะปัญหาภายนอกแล้วกันนะครับที่ผมได้เริ่มต้นคลิปไว้เมื่อคลิปที่แล้วก็คือขาตรงนี้นะครับ ปัญหาด้านอื่นผมจะยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ อย่างขาตัวนี้คือเราต้องการจะเปลี่ยนนี่แบบนี้นะครับ มันหักแค่นี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบที่เราคิดเพราะว่า คือเราคิดแค่ว่าเราจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เปลี่ยนแค่ขาตรงนี้แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเลย ก็ เพราะว่าสายเนี่ยมันโยงมาแล้วก็ไป บัดกรีเข้ากับบอร์ดโมดูลตัวนั้นนะครับโมดูล motor driver ข้างในตัวนั้นนะครับมอเตอร์ตัวเนี้ยที่กำลังเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่อยู่ตรงเนี้ยนะครับที่เป็นเขี้ยวๆอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งโมดูลตัวนี้เนี่ยจะเป็นโมดูลที่ รับผิดชอบเกี่ยวกับการสั่งงานมอเตอร์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากมันเป็น step motor เป็นแบบนี้มันเป็น step motor นะครับมันไม่ใช่มอเตอร์ธรรมดาที่แค่ปล่อยไฟเข้าแล้วก็หมุนแค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับแต่ว่า อันนี้มันเป็น step motor คำว่า step motor เนี่ยคือเราสามารถควบคุม อองศาการหมุนของมันได้เลยนะครับว่าเราต้องการจะให้มันหมุนไปกี่องศาแล้วก็ความเร็วเท่าไหร่ตรงนี้เราจะควบคุมที่ตัว motor driver ตัวนี้นะครับตัวบอร์ดตรงนี้ซึ่ง motor driver ตัวนี้เนี่ยมันจะรับคำสั่งมาจากตัวเมนบอร์ดอีกทีนึงนะครับ จะรับคำสั่งมาจากเมนบอร์ดอีกตัวอีกตัวนี้อีกทีหนึ่งผ่านสายแพรตัวนี้นะครับ นี่สายแพรตัวนี้ ดังนั้นการที่จะ การที่จะไป ดำเนินการอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาเราบัดกรีตรงนี้เนี่ยเราจะต้องถอดออกมายกเซตเลย เราจะต้องเนี่ยเนื่องจากสายไฟมันเชื่อมโยงมาจนถึงเข้าตัวนี้เลยนะครับดังนั้นเราจะต้องถอดฝาหลังมันออกมาถอดตัว จี พี เอส ตัวนี้ออกมานะครับตัว ไอ เอ็ม ยู ตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดตัวเมนบอร์ดตัวนี้ออกมาพอถอดตัวนี้เมนบอร์ดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คือมันแต่ละการถอดมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีสายแพร มันมีสายสื่อสารต่างๆเคเบิลต่างๆที่เราจะต้องถอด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 ออกนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็มาถอดตัวนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์ อินฟราเรดตรงนี้ซึ่งการจะถอดเซนเซอร์อินฟราเรดเนี่ยเราจะต้องถอด กาบด้านล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรตัว bottom shelf อ่า bottom shell ตัวนี้นะครับไม่ใช่ shelf shell ตัวนี้นะครับ ต้อง shell ตัวนี้ออกมา โอเคเดี๋ยวผมถอดแบตเตอรี่ไว้ก่อน ตัวนี้นะครับถอดตัวนี้ออกมาปุ๊บจากนั้นเราค่อยเอาตัวอินฟราเรดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วค่อยเอาสกรูเข้าไปไขด้านในตรงนั้นนะครับมันจะมีสกรูอีกสามตัวที่จะ ยึดตัวโมดูลตัวนี้ ค่อยดึงโมดูลตัวนี้ขึ้นมานะครับอันนี้มันก็จะติดสายหลายๆส่วนอยู่ซึ่งเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังหลายส่วนนะครับก็จากนั้นก็บัดกรีตรงนั้นใหม่นะครับบัดกรีตรงนี้ใหม่ การเปลี่ยนขาตรงนี้เนี่ยเราไขสกรูตรงนี้ออกได้เลยนะครับไขสกรูตรงนี้ปุ๊บแล้วก็หาอะไรสักอย่างหนึ่งมาดันตรงนี้ลงไปดันเข้าไปนะครับ ตัวขาตัวนี้มันจะ ทะลุออกมา พอออกมาปุ๊บเราก็จะจะถอดขาออกมาได้นะครับพอถอดขาออกมาได้เนี่ยแล้วเราบัดกรีตรงนี้ออกสายแล้วก็ดึงขาตัวนี้ออกมานะครับดึงขาอันเก่าตัวนี้นะครับออกมา ดึงออกมาปุ๊บ สายที่เราบัดกรีออกมาเนี่ยมันก็จะร้อยร้อยออกมาแล้วก็ดึงออกมาจากนั้นเราก็เอาขาไม้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ร้อยสายกลับเข้าไปข้างในตามช่องตรงนี้เพื่อที่จะมาบัดกรีเข้าสู่ตัว motor driver board ตัวนี้นะครับ motor driver module ตัวนี้ พอบัดกรีเสร็จเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ทำย้อนกลับกระบวนการทั้งหมดที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับย้อนกลับทั้งหมดเลย แล้วมันก็ต้องค่อยๆใส่ทีละจุดทีละจุดทีละจุดสายแพรสายเคเบิล connector jumper อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใส่ใส่กลับเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ไขสกรูกลับเข้ามา ตรงนี้ก็ค่อนข้าง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตัวตัวมันจะมี การสะเทือนยางกันสะเทือนตัวตัวนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็ก็ต้องระมัดระวังอย่างสายตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สายแพรตรงนี้เนี่ย จริงๆมันมีหลายจุดเลยที่ต้องระมัดระวัง แต่ว่าผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาทดสอบอย่างที่คลิปเมื่อกี้นะครับ การทดสอบ การทดสอบเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราถอดทั้งหมดเลย เราก็จะต้องทดสอบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น มอเตอร์ตัวนี้ ตัว โมดูลแบตเตอรี่ตัวนั้นนะครับชาร์จโมดูลชาร์จ ตัวมอเตอร์ driver แล้วก็ลองดูว่ามันชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับ มันเปิดติดไหมนะครับ แล้วก็พอตอนเปิดแล้วเนี่ยมอเตอร์ทุกอย่างมันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเวลาเรากดเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะทำการเช็คมอเตอร์ก่อนเลย มันจะมีกระบวนการในการเช็คมอเตอร์ด้วยตัวมันเองอยู่นะครับ ว่ามอเตอร์ติดไหม ติดนี่หมายถึงว่ามันมันติดกับ กิ่งไม้หรือว่ามันติดกับอะไรที่มันหมุนไม่ได้นะครับ คือมัน stuck หรือเปล่านะครับ มันจะมีวิธีการตรวจสอบของมันอยู่ก็คือว่า เวลาที่มันสั่งมอเตอร์หมุนเนี่ยปึ๊บแล้วมันหยุดเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันจะมีแรงในการขับมอเตอร์ต่อไปด้วยด้วยแรงเฉื่อยของมันนิดนึงนะครับ มันจะมันจะด้วยแรงเฉื่อยตรงเนี้ยแม่เหล็กมันจะตัดผ่านขดลวดตรงเนี้ย มันจะทำให้เกิดกระแสไฟกระแสไฟฟ้าเล็กๆไหลย้อนกลับไปนะครับ ซึ่งตัวโมดูลตรงเนี้ยมันจะเช็คกระแสไฟฟ้าตรงนั้นแหละครับว่านี่มันมีกระแสไฟฟ้าไหลย้อนกลับมาหรือเปล่า ถ้ามีแสดงว่ามอเตอร์เนี่ยมันยังมีการหมุนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกระบวนการเช็คเบื้องต้นนะครับ ของ step motor ตัวนี้ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาที่เราเปิดโดรนเนี่ยมันจะมีการหมุนของใบพัดเล็กๆนะครับจึ๊ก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  จึ๊ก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 แบบนี้นะครับสี่ตัวตรงนี้ เพื่อที่จะเช็คแรงเฉื่อยของตัวใบพัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเช็คกระแสไฟฟ้าเล็กๆที่มันที่มันถูก generate ขึ้นในลักษณะของไดนาโมตรงนี้นะครับ ไดนาโมเล็กๆ ที่มันจะ กำเนิดกระแสไฟฟ้าขึ้นเล็กๆ มันจะเอากระแสไฟฟ้าตรงนั้นแหละครับไปเช็คว่าเอ้ยอ๋อโอเคมอเตอร์ปกติหรือไม่ปกติ หรือว่ามัน มันมีมอเตอร์เชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีตรงนั้นก็แสดงว่ามอเตอร์อาจจะพัง สายทองแดงอาจจะขาดนะครับ หรือว่ามอเตอร์อาจจะติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเราเช็คตรงนั้นได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ จริงๆ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการซ่อมโดรนลำนี้ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ดูดูด้วยว่าตรงที่เราไป ไปแก้ปัญหามันเนี่ยมันกลับมาโอเคหรือยังนะครับ โดยเฉพาะตัว gimbal ต่างๆ ตัวกล้องตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัว gimbal มันโอเคแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าสายพงสายแพรสายกล้องสายอะไรต่างๆเนี่ยเราถอดออกมาหมดเลยนะครับ แล้วกล้องมันติดหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือครึ่งหนึ่งของราคาค่าซ่อมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นค่าความเสี่ยงของช่างด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับ แบบเนี้ยมันมันเหมือนคุณหมอที่ผ่าตัด เพื่อแก้ ระบบ เส้นประสาทบางเส้น แต่ว่ามันจะต้องไป อันตรายมากๆเลยที่มันจะไปสร้างความเสียหายให้กับเส้นอื่นๆให้กับส่วนอื่นๆของร่างกายให้กับระบบประสาทส่วนอื่นหรือระบบอื่นๆเส้นเลือดกล้ามเนื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันมันลักษณะคล้ายๆกัน ดังนั้น มันก็เลยค่อนข้างเอาเรื่องนะครับการซ่อมตัวนี้เนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะปิดจ็อบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังพอดีมีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าเราจะดูยังไงว่าเป็นโดรนมือสองนะครับว่าผ่านการซ่อมมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาต จบคลิปไว้เท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ